สวัสดีครับ พบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ มามาดูกันนะครับ วันนี้มาทำคลิปตัวนี้ เป็นรถไฮบริดบ้าง ปกติก็ทำหลังๆ ไม่ได้ทำรถหลายรูปแบบให้ลูกค้า เอฟ ซี บางคนไม่เคยเห็นรถอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรก็แล้วแต่ที่กดได้ กดให้ผมหน่อยนะครับ แล้วกดทีเดียวพออย่ากดสองที กดสองทีมันเด้งออกนะกดสองทีมันเด้งออกนะครับ กับตัวนี้นะครับ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับ เป็นตัว High นะครับ ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวผมจะวนรอบคันช้าๆ ชัดๆ ให้ลูกค้าดูอ่ะตามเข้ามา เข้ามา เข้ามาดูก่อนนะครับ ดูดูกระจังหน้านะนะครับ กระจังหน้าสวยนะครับ เห็นไหมตัวไฮบริดดูไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าครับนะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มีตึงตัวนะ เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครบระบบหมดนะนะครับ มาถึงด้านข้างแล้วล้อแม็กเป็นขอบ นะครับ ตัวนี้ล้อแม็กเป็นขอบ เอ่อสิบเจ็ดนะครับแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ ตัวสัญลักษณ์ไฮบริดยังอยู่ครบชัดเจนนะครับ เห็นไหม นะไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ เห็นไหมไฟเลี้ยวด้านข้าง นะประตูเปิดนะครับ เปิดแบบนี้นะครับบานหน้าบานหลังเปิดแบบนี้นะครับ เปิดแบบนี้ นะครับ ส่วนน้ำมัน เดี๋ยวเปิดน้ำมันถังฝาถังน้ำมันให้ดูก่อน นะเดี๋ยวเปิดฝาถังน้ำมันให้ดู จะได้ไปทีเดียว นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เติมน้ำมันได้อะไรบ้างนะครับ ดูได้เลยครับ เติมได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปเติมถึงได้ถึง อี ยี่สิบ นะ ทุกคันนะครับ ทุกคันที่อยากบางลูกค้าบางท่านไม่ทราบว่าเฮ้ยคันนี้เติมน้ำมันอะไร เปิดฝาถังท่านได้เลย เขาจะแปะสติ๊กเกอร์บอกอยู่หมดอยู่แล้วนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับนะครับ ตัว C-HR นะครับไฮบริดนะ สีน้ำเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดท้ายก่อน เปิดท้ายให้ดูนะครับเห็นไหม ฝาท้ายก็มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังแล้วนะครับนะไฟท้ายก็ผมว่าโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ ที่สำคัญที่สุดน็อตหลังเดิมเดี๋ยวแกะตรงนี้ให้ดูนะครับนะครับ เอออ่าจะได้เห็นน็อตหลังนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็นน็อตหลังนะ เอานะครับถ่ายน็อตหลังให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับ ตัวนี้มันจะบังน็อตหลังอยู่เห็นไหมน็อตหลังเดิมนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ทั้งซ้ายและขวา นะครับ ทั้งซ้ายและขวาก็คือ อย่างนี้ก็พูดได้เลยว่าคือเป็นรถท้ายเดิมนะครับ เพราะว่า นะครับ อุ้ยแป๊บหนึ่งนะ ปิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาใส่ให้พี่ด้วยนะ <coughs> นะครับ โอเค โอเคอ่ะเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือฝาท้ายนะครับแล้วก็ไฟท้ายโฉบเฉี่ยว นะเป็นไฟท้ายโฉบเฉี่ยวแล้วนะครับ นะครับส่วนด้านข้างก็เปิดเหมือนกันนะครับก็เปิดเหมือนกัน นะครับเปิดเหมือนกัน เปิดเหมือนกัน เปิดเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปดูชมรีวิวภายในข้างในแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอรอบนอกก่อนรอบคันให้ลูกค้า เอฟ ซี พี่เสือทุกท่านได้รับชมแล้วเดี๋ยวจะแจ้งราคานะครับเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังปุ่มสตาร์ทนะครับเป็นตัวไฮบริดแล้วนะครับอ่ะดูห้องเครื่องนะครับน็อตหน้ายังเดิมอยู่นะ นะครับน็อตหน้ายังเดิมอยู่นะเดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูนะครับว่าเวลาดูรถดูตรงไหนหนึ่งมอกอยู่ครบไหม เห็นไหมครับมอกแล้วดูตาสติกกงสติกเกอร์อะไรอยู่ครบไหมนะครับเห็นไหมแล้วดูน็อตเดิมไหมครับเห็นไหมดูฝั่งซ้ายเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีงัดไม่มีแกะไปดูฝั่งซ้ายต่อนะครับไปดูฝั่งซ้ายต่อ นะครับเห็นไหม นะครับนี่นะครับเป็นตัวเครื่องไฮบริดนะครับ หนึ่งจุดแปด นะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะตัวเครื่องเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะถ่ายห้องเครื่องให้ลูกค้าดูได้เลยนะครับลูกค้าท่านไหนที่ชอบอกชอบใจอยากได้ตัวนี้ก็ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมานะครับ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาได้เลยนะครับมีไลน์ add ผมอยู่แล้วนะครับลูกค้าที่ดูทุกท่านทราบก็ดูมีไลน์ add อยู่แล้วนะครับทิ้งไลน์ไว้ให้ Facebook นะครับ TigerUsedCars นะครับ YouTube TigerUsedCars กับตัวนี้นะครับ Toyota C-HR นะครับปี สองพันสิบแปด Hybrid หนึ่งจุดแปด High นะครับขายที่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวดูไมค์แป๊บหนึ่งว่าไมค์เท่าไหร่จะได้ทีเดียวเลยยังเดี๋ยวดูไมค์ก่อนไมค์หกหมื่นหนึ่งไมค์หกหมื่นหนึ่ง ไมค์หกหมื่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ Toyota C-HR นะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรขายที่ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องเครดิตดีจัดเต็มไม่ต้องค้ำนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีรับประกันไม่มีชนหนักแต่ต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนในนวลใครอยากได้คันนี้นะครับแจ้งให้ทราบเงื่อนไขร้านผมมีเงื่อนไขเดียวออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้มีเงื่อนไขเดียวเงื่อนไขเดิมคือขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นคันนี้ถ้าจัดเต็มคือไม่ดาวนะครับถ้าจัดเต็ม เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทรายได้ สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปมารับได้เลยถ้ารายได้ไม่ถึง สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปก็หาคนมากู้ร่วมเช่นสามีเงินเดือน สองหมื่น ก็หาแฟนอีกเงินเดือนละ สองหมื่น เอามาประกบกันมันก็จะได้พอดี เกินค่างวดนะครับเพราะว่าผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน รายได้ สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นถามว่า เอฟ ซี ต่างจังหวัดซื้อขายยังไงไม่สะดวกเดินทางเข้ามาในกรุงเทพผมร้านผมอยู่กรุงเทพมหานครนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมาร้านผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์วิ่งวิ่งเซ็นฟรีทั่วประเทศไทยฟรีนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฟรีนะสมมุติผมอยู่กรุงเทพพี่อยู่อ่าสงขลา ผมส่งไปเซ็นถึงสงขลาฟรีเนี่ยนี่พูดว่าฟรีพอเซ็นผ่านแล้วอนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถติดงานวันลาหยุดหรือมาไม่ได้ พูดให้ฟังคำเดียวส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมทำคลิปปล่อยรถมาหลายคันแล้วนะครับทำคลิปทำคลิปวิดีโอเพื่อให้ลูกค้าดูว่าผมส่งจริงนะครับเราส่งจริงจริงๆส่งฟรีทั่วประเทศได้เพราะฉะนั้นเราจะทำการทำปล่อยคลิปยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเราส่งฟรีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่ส่งฟรีนะครับโปรโมชั่นนี้ได้ทุกคนนะครับเพียงแค่ลูกค้าสนใจและ add ไลน์ใต้ลิงก์มา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไปดูภายในรถยนต์กันนะครับหลังคาเป็นสีดำนะเห็นไหมครับ รอบนอกเป็นสีน้ำเงินจริงแต่หลังคาเป็นสีดำนะเห็นไหมสวยนะนะครับ มามาดูภายในกัน นะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะรถเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะ โอ้โหสตาร์ทที่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย นะครับ ไมล์หกหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรนะครับอ้าว นะครับไมล์หกหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรนะค้างไว้เดี๋ยวนะครับค้างไว้นะหกหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรจริงนะ เห็นไหมหกหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรจริงนะ นะครับเห็นไหมหกหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรจริงๆนะ เห็นไหมครับ นะครับหกหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรจริงๆนะครับมีพวงมาลัย multifunction ทั้งสองสองฝั่งนะครับอ่าแล้วก็มี cruise control ให้นะมี cruise control ให้ อ๋อตัวนี้นะครับจะมีตัวปรับเบาะขึ้นหลังตรงนี้นะบับปรับเบาะไอ้ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะเป็นมืออยู่นะครับแต่ว่าปรับปรับเบาะให้ให้แข็งให้ให้รูปนี่ทำได้นะ นะครับ นะครับส่วนระบบ วิ วิทยุก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนสัมผัสแล้วนะครับก็มีวิทยุแผ่นเล่นซีดีได้นะครับเล่นซีดีได้เล่นอะไรได้หมดนะครับถามว่าเล่นแผ่นดิสยังไงอาจจะเปิดให้ดู เล่นซีดีได้นะครับเล่นซีดีได้ นะครับโทรศัพท์ได้นะครับเบราว์เซอร์ได้ปกตินะครับนี่เห็นไหม นะไอออโต้ได้หมดนะครับเป็นก็เป็นทัชสกรีนแล้วของ Toyota ส่วนระบบแอร์ก็เป็นหน้าจอหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับแอร์ได้สองฝั่งเหมือนกันนะครับฝั่งซ้ายเอาสักยี่สิบเอ็ดนะครับฝั่งขวาเอาสักยี่สิบเห็นไหม ทั้งซ้ายและขวาแอร์ไม่เท่ากันทั้งซ้ายและขวาแอร์ไม่เท่ากันและระบบอุณหภูมิด้วยนะครับเห็นไหมระบบอุณหภูมิก็ไม่เท่ากันนะครับรวมมาถึงระบบเกียร์ออโต้นะครับถ่ายเกียร์ออโต้ให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับถ่ายเกียร์ออโต้ให้ลูกค้าดูหน่อย นี่ดูครับนะครับถ่ายเกียร์ออโต้นะ นะครับเห็นไหมออโต้นะ นะครับออโต้นะ นะครับรวมถึงมีตัว P Holder อี วี Mode นะครับ Off มีครบหมดนะที่วางแก้วน้ำนะครับมีเสร็จสับหมดนะครับรวมถึงภายในตรงนี้ผมชอบมากเลยอันนี้เป็นการชอบส่วนตัวนะ นะครับตรงนี้เป็นการชอบส่วนตัวดูดิตรงนี้มันจะเหมือนแบบว่ามีปุ่มมุดปุ่มปุ่มขึ้นไปเห็นไหมปุ่มปุ่มขึ้นไปและด้านข้างเนี่ยนะครับดูนี่นะ เห็นไหมครับ ด้านข้างเนี่ยเห็นไหม สวยมากเลยนะเป็นสีน้ำตาลนะครับเห็นไหมตัดมาคือทำให้เรียบหรูและดูดีมากนะครับรวมถึงมาดูนั่งเบาะหลังนะ บางคนลูกค้าบางท่านถามว่าเอ้ยนั่งเบาะหลังพี่เสือพอไหมอ่ะอ่ะพอไหมอ่ะ นะครับผมก็สูงร้อยเจ็ดสิบกว่ากับร้อยแปดสิบนะอ่ะผมนั่งให้ดูเลยว่าพอไหมนะครับไม่ได้ยืดตัวไม่ได้หดตัวนะครับนั่งปกติเลยนะครับส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือข้างหลังนี่ก็มีแก้วน้ำวางให้ด้วยนะครับแต่มองเห็นไหมเนี่ยนี่นะครับเห็นไหม มีแก้วที่แก้วน้ำวางให้ด้วยเห็นไหมครับแล้วตรงนี้ก็เป็นลายแล้วก็ลายโค้งเข้าไปคือถ้าเป็นปกติอะวางแก้วน้ำเขาก็จะทำติดมาแล้วมันจะไม่สวยนี่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับแล้วฝ้าหลังคาก็สวย นะครับและที่สำคัญอย่างที่ทุกทุกคนทราบสำหรับรถห้าประตู signature ของรถห้าประตูมีอย่างเดียวเท่านั้น พับเบาะได้ เห็นไหมครับพับเบาะได้คือถ้าเกิดคุณจะทุกของระยะยาวระยะไกลไม่ใช่ปัญหานะคือมันไปได้หมดนะ นึกภาพไหมแล้วก็มันไม่ได้ใช้ยากนะแค่กดกิ๊กเดียวผู้หญิงผู้หญิงก็ใช้ได้นะเนี่ย นะครับนี่ดูเลยเนี่ยกลายเป็นกลายเป็นทุกของได้แล้วเห็นไหมครับ นี่คือความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นรุ่นบางรุ่นก็ใช้ยากผู้หญิงก็ใช้ลำบากแต่รุ่นนี้คือแค่กิ๊กเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ยอันนี้นะกดแค่นี้กึกเดียวลงได้เลย ง่ายมากนะครับง่ายมากจริงนะครับอันนี้คือเขาทำมาตอบโจทย์ว่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะครับได้หมดเลยรถครอบครัวอย่างนี้นะครับ เอส ยู วี เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคราวนี้เรามาลอง test drive กันดูนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test drive กันดูว่าเป็นยังไงบ้างไฮบริดนะครับระบบเครื่องเป็นยังไงบ้างขับดีไหมนะครับแต่อย่างที่ทราบกันรถวิ่งมา หกหมื่น กิโลเมตรพี่เอ้ย นะครับนะครับรถวิ่งน้อยนะครับปีสิบแปดวิ่งมา หกหมื่น กิโลก็ตกปีละหมื่นกว่าโลเนาะมันก็ถือว่าน้อยนะครับก็จ้องกล้องหลังนะครับก็มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับรถระดับนี้ไม่ต้องกลัวโอ้โหขับไปยังจะมีกล้องหลังไหมสมัยใหม่แล้วต้องมีกล้องหลังไม่ได้หรอก นะครับ นะครับ หน้าจอทัชสกรีนแถมมีกล้องหลังก็ขับ ขับดีนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับสำหรับ เอส ยู วี แบบนี้นะ คือลอง test drive ดูเอ่อ test drive ผมรอบนี้เราจะโอ้แอร์เย็นไปนิดนึง โอ้หนาว นะครับเราก็จะเหยียบส่งได้เลยให้เหยียบส่งอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับ โอ้โห ความเร็วทำได้นะอ่ะ test test เบรกให้ดูหน่อย อืม เหยียบขึ้นเบรกดี เดี๋ยวลองทางเข้าโค้ง เดี๋ยวลองทางเข้าโค้งแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะลูกระนาดหน่อยผมว่าโอเคแล้วนะครับลองแค่นี้ผมว่าโอเคแล้วเพราะเหยียบขึ้นเบรกจุดหยุดจะเร่งแซงก็ได้จะหยุดทันทีเลยก็ได้ โอ้ขับสนุกนะเนี่ย ดังใจเขาเรียกว่าอะไรนะดังใจเท้าเรา <laughs> ดังใจเท้าเราอ่าดูระบบเข้าโค้ง โอ้เข้าโค้งดีนะอ่าดูลูกระนาด นี่ใส่เลยใส่เข้าไปเลยคือการ test รถคือต้องใส่เนี่ยดูเข้าโค้งนี่ ต้องใส่เข้าไปเลยนะครับถ้าเกิดไป test โค้งแล้วไปเหยียบไปเหยียบบงไปเหยียบเบรกมันก็ นะมันก็ไม่ได้รู้ว่าเออมันเป็นยังไง นะครับ อืมนี่เลย เหยียบใส่ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องเป็นไร นะครับ เบรกเบิกไม่ต้องนะครับ เราจะได้ test ว่าเออ รถเราดีไหมเนี่ยปกติ ถือว่าใช้ดีเลยนะ อ่าเดี๋ยวลองเหยียบเบรกสักเนินหนึ่งดูซิว่ามันจะนิ่มไหม ดูซิมันจะนิ่มสู้แคมรี่ได้ไหม โอ้โห ก็เอาเรื่องนะ นิ่มนิ่มไม่แพ้แคมรี่นะ นะครับ เอส ยู วี รถครอบครัวนะถือว่าผมว่าดีนะ สำหรับผมนะผมว่า เจ้านี่ใช้ได้นะเจ้านี่ใช้ได้เลย C H R Hybrid นะเพราะว่าถ้าเกิดใครหาตัว Hybrid อยู่ผมว่านี่ก็ตอบโจทย์ค่อนข้างจะพอสมควรเลย สุดยอด สุดยอด โอ้โห ดั่งใจฝันเราเรียกดั่งใจฝันนะ โอ้ใช้ดีใช้ดีใช้ดีโอ้คันนี้ใช้ดีไม่หกหมื่นนะ เยี่ยมเลยคันนี้ผมแนะนำเลยนะดูนะพอออกพอสตาร์ทรถแล้วดูไฟดิดูไฟข้างหน้าดิสวยไหม ตากล้องซูมหน่อยไฟสวยมากเห็นไหม ไฟสวยมากเลยนะเห็นไหมสองฝั่งนะตาไฟสวยมากเลย นะครับตาไฟสวยมากเลยนะครับ นะไปลอง test มาให้แล้ว ทุกคันต้องผ่านมือผมทุกคันต้องผ่านมือผมคลิปนี้ทุกคันผมขับขับไปขับเป็นยังไงดีไม่ดีผมแจ้งให้ทุกท่านทราบหมดนะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนไม่เคยเห็นรถไม่เคยดูอะไรรถเราก็มานั่งดูนั่งหน้านั่งหลังให้ลูกค้าดูว่าเออโอเคไหมโอเคก็ก็จับก็จองกันนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์เท่านั้นขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์เท่านั้นราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นคันนี้ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับเอ่อก็รายได้ของผู้กู้ก็ขอ สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะครับหรือว่าผสมกันนะครับก็ได้กู้ร่วมก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์เท่านั้นกับตัวนี้ Toyota C H R หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว High นะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์ หกหมื่น กิโลเมตรหน้าเดิมหลังเดิมสีน้ำเงิน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือ เอฟ ซี พี่เสือดูแล้วเกิดชอบอกถูกใจนะครับถ้าสนใจก็ Line แอดผม Tiger Used Car Facebook Tiger Used Car เอ่ออะไรนะ แล้วก็ YouTube Tiger Used Car ชอบช่องทางไหนสะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นถ้าเกิดเล่นเน็ตเล่นเน็ตไม่สะดวกเอายังไงเอาเบอร์โทรไป ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 เบอร์ส่วนตัวผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 โทรคุยกับผมเองได้เลยไม่ต้องให้เซลล์ไม่ต้องให้น้องเซลล์ไม่มีผมขายเองทุกคันนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ดูแล้วจบคลิปนี้แล้วเกิดถูกอกถูกใจเฮ้ยโดนใจอ่ะบอกโดนใจพี่เสือเฮ้ยโดนใจพี่เสือถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับ Facebook นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่องทาง YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกงกิงกงกิงให้พี่เสือหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ